แผลแบบดูแล้วนะ โอ้โหผ้าผ้านี่ไม่เป็นประสงค์เลยนะในผ้านี่ บรรยากาศกำลังดีครับ เย็น เออที่นี่เย็นนะ นะครับทำไมที่ มีร้อนมาก ที่นี่เย็นนะครับที่นี่เย็นไม่ร้อนนะครับ พาไปดู ผ่านไปแต่ละปีต้นไม้ก็เริ่มเริ่มโตเริ่มโตครับผม ที่ที่ไม่โตคือ มะม่วง ไม่ตกเลยมะม่วงนี่ เท่านี้ก็เท่านี้ครับ อากาศใช้ได้ เย็น เย็นแบบดีมากครับดีมากไม่ร้อนครับไม่ร้อน ตอนนี้หกเจ็ดโมงตอนนี้เจ็ดโมงครับที่นี่ ตอนนี้มีลูกแล้วนะนี่ นี่มีลูกแล้วครับมีลูกแล้ว กินได้แล้ว อืม อืม ถือว่าใช้ได้ครับไม่ต้องโต มีลูกกินก็พอ โอ้มีทุกต้นละมีทุกต้นละ มันน่าจะเขาจะตอกเขาจะตอกกิ่งเหรอ เสียบยอดหรือไม่ใช่ มันเลยมีลูกเดียวครับ ต้นนี้ยังไม่มี อันนี้ไม่มี ถ้าเป็น ออกลูกเลยแบบ เฮ้ยมีทุกต้นนี่ ทุกต้นครับมีทุกต้นแล้ว ต้นก็มี นะครับมีมีทุกต้นแล้วนะ บ่อปลาครับ บ่อปลาของฉัน พาเลาะ พาเลาะ โอ้ หมดกระท่อม กระท่อมเหลือใบต้นเดียว ท่อมข้างเด่นครับ ต้นเดียว สวัสดีทุกคนเลยนะครับโอ้สองต้นครับสองต้น ท่อมเหลือสองต้นนะ ใช้ได้ใช้ได้นี่ต้นละ ท่อมสองต้น โอ้คาโดโดเนี่ย อะโวคาโดนี่พันธุ์พื้นเมืองนี่ขึ้นดีมาก พันธุ์อื่นนี่ไม่ได้เรื่องเลยเลย ตายหมดปลูกยากมาก นี่เงาะครับผม เงาะเลยได้กินไหมนี่ เออฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มาดูนะฝั่งนี้ไม่ค่อยดู อันนี้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็ไม่โต คือเราพูดจริงเราผมผมเลี้ยงแบบปล่อยครับผมไม่ได้เลี้ยงแบบ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยไม่ได้เร่งให้มันโตเลยผมก็ปล่อยมันตามธรรมชาติของมัน นี่ชมพู่ก็มีลูกแล้ว ควายตัวตอนแรกมันโตกว่านี้แต่ควายมันมา มากินไปครั้งหนึ่งชมพู่สดต้นน้ำ เขารถมาจอดทิ้งไว้ อ้าวบรรยากาศดีมากเลย